ก็คือวันนี้เนี่ยศบค สาธารณสุขนะคะเห็นชอบฉีดวัคซีนสูตรไขว้ไขว้แบบแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ในช่วงเดือนตุลาคมบอกว่าปลอดภัยสร้างภูมิได้เร็วนะคะอันนี้คือเป็นการให้ข้อมูลจากที่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขโดยรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
ครับ
นายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรท่านบอกว่าตอนนี้ไปดูแนวโน้มของโควิด สิบเก้า ในไทยก่อนผู้ติดเชื้อลดลงจำนวนผู้ป่วยรักษาหายสูงกว่ารายใหม่ต่อเนื่องนะตัวเลขอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของวัคซีน ที่นำมาฉีดให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะก็มีตัวเลขต่างๆที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็บูสต์เข็มสามเข็มกระตุ้นนะคะสำหรับบุคลากรด่านหน้านะคะ
อืม
แล้วก็ไปพูดถึงการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้า บอกว่าทำให้วัคซีนทุกตัวที่ใช้ตอนนี้เพราะเจ้าเดลต้าเนี่ยนะทำให้วัคซีนทุกตัวที่ใช้มีประสิทธิภาพลดลง
อืม
จึงมีการวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพวัคซีนและกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าโดยการวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บ้านเราเนี่ยนะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ผลสอดคล้องกันนะบอกว่าการฉีดวัคซีนสูตรไข้ซิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกาทำให้ภูมิคุ้มกันสูงในเวลารวดเร็วต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าได้ซึ่งหลายประเทศเช่นเยอรมนีอิตาลีก็มีการฉีดสูตรไข้แอสตราเซเนกาแล้วตามด้วยไฟเซอร์ นะคะทีนี้สำหรับการฉีดไข้ในประเทศไทยวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโควิด สิบเก้า นี่แหละนะคะหรือศบคสธก็มีการเห็นชอบค่ะเห็นชอบการฉีดวัคซีนสูตรไข้นะก็คือหนึ่งวัคซีนสูตรไข้ซิโนแวคและแอสตราเซเนกาห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์เป็นสูตรหลักของประเทศไทยอันนี้เราทราบแล้วเนาะ
อืม
และเพิ่มสูตรไข้
อืม
แอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์ระยะห่าง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์
อืม
ซึ่งสูตรนี้นะคะแอสตราเซเนกาบวกไฟเซอร์เนี่ยจะใช้นะคะแพร่หลายในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเอาง่ายว่าจะเริ่มตุลาคมที่จะถึงนี้แหละ
อืม
เนื่องจากจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์จำนวนมากก็เข้าใจว่าตามข่าวที่จะส่งมอบให้เราในไตรมาสสี่นั่นเองใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็สองจะมีการฉีดกระตุ้นในผู้ที่ได้รับซิโนแวคไปสองเข็ม นะคะอย่างน้าชิดได้รับซิโนแวคสองเข็มใช่ไหมนะก็จะได้ boost เข็มสามเป็นแอสตราเซเนกานะคะ นะเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะวัยรุ่นวัยทำงานวัยนะเนี่ยอาจจะแบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะมีเอฟเฟกต์เยอะหน่อยใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็สามผู้ที่หายป่วยโควิดในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนซึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือวัคซีนยังไม่ครบสองเข็ม
อืม
หรือครบสองเข็มแต่ไม่ถึงสิบสี่วันแล้วท่านติดเชื้ออันนี้เขาก็จะมีการฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะด้วย
ครับ
แอสตร้าเซเนกา หรือไฟเซอร์ อีกหนึ่งเข็มด้วยกัน
อืม
เอออันนี้น่าสนใจนะเนาะ
ก็ก็เป็นการปรับสูตร
ค่ะ
นะครับปรับสูตรตาม
โดยยึดหลักเรื่องของผลวิจัยด้วยนะไม่ใช่มาปรับสูตร่เองใช่ไหมคะ
ใช อ่าก็แบบเฮ้ยไม่ไม่ใช่ชอบแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้น
อืมอืม
นะครับก็ยังมี อ่าข้อมูลทางการวิจัยการศึกษา นะครับการทดลองอะไรอย่างนี้นะครับผลที่ออกมานะครับมันเป็นยังไงมันดีไหมที่จะทำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีการสรุปสูตรนี้ออกมาเป็นสูตรที่สองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นการปรับสูตรไปตามสถานการณ์เรื่องของเชื้อที่มันมีการระบาดกลางหรือว่าการกลายพันธุ์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช
อืมจากก่อนหน้าที่เราจำกันได้ก็
่ อืม
สองเข็มแรกซิโนแวค
อืม
อ่า boost ด้วยแอสตราเซเนกา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่แบบหลายๆคนมันนึกได้และจำกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ คือเอาง่ายๆว่ารับไปแล้วไงนะก็ต้องมาบริหารจัดการวัคซีนที่มีกับในอนาคตแล้วก็ผู้ที่ควรจะได้ก็คือหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ติดเราอาจจะยังได้ไม่ครบอะไรแบบนี้ว่าจึงมันควรจะได้อะไรถึงจะเหมาะสม
ส่วนสูตรล่าสุด อืมใช่ ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วแอสตราเซเนกาแล้วไฟเซอร์พอใช่ไหมมาใช่ไหมนะคะก็ทางคุณหมอโสภณก็บอกนะคะว่าสำหรับแอสตราเซเนกาที่มีการลงนามสัญญาจองซื้อไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกสามแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยังไม่มีวัคซีนออกมาก็เลยไม่ได้มีกำหนดเวลาส่งมอบชัดเจนแต่หารือกันมาตลอดนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็โรงงานผลิตวัคซีนอยู่ในประเทศไทยแต่เมื่อผลิตสำเร็จก็นอกจากไทยแล้วมันไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวไงมันมีที่องค์ที่อื่นอีกต่างๆนะคะก็บอกว่าเดือนกันยายนนี้ส่งมอบอย่างน้อย เจ็ดจุดสาม ล้านโดสนะคะตุลาคม สิบ ล้านโดสพฤศจิกายนถึงธันวาคมเดือนละ สิบสาม ล้านโดสนะคะส่วนไฟเซอร์นะคะก็อย่างที่บอกว่ามีการติดต่อประสานงานพูดคุยกับตัวแทนเป็นระยะอย่างต่อเนื่องลงนามในสัญญาสองฉบับรวมทั้งหมด สามสิบ ล้านโดสนะคะส่งมอบล็อตแรกปลายกันยายน สอง ล้านโดสตุลาคมประมาณ แปด ล้านโดสพฤศจิกายนและธันวาคมเดือนละ สิบ ล้านโดสจนครบก่อนหน้านี้เราได้จากสหรัฐด้วย หนึ่งจุดห้า ล้านโดสใช่ไหมคะก็กระจายกลุ่มเป้าหมายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่านี่แหละนะคะก็จะเป็นสูตรสอง แอสตราเซเนกา แล้วก็ไฟเซอร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามกันต่อไปกำหนดก็จะเริ่มตุลาคมนั่นเองค่ะ
อืม